เฮ้ย สองคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะ เฮ้ย โดนทิ้งแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยแย่แล้วเราแล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เป็ดตื่นหรือยังเป็ดตื่นได้แล้วเป็ด
ไปตื่นยังเนี่ยโอ้ย
เป็ดตื่นยังไม่ฟิล์ม
เฮ้ยบิดขี้เกียจแล้ว
ตะโกนอะไรกัน
ไม่ขี้เกียจ
แปลว่ากำลังตื่น
เนี่ยเสียงดัง
เออ
โอ้ยดูสินอนกอดป๊อปอีกทั้งคืนเลยเนี่ย
ใช่รีบตื่นแล้ว
แต่ชอบจริง้
โอ ที่นอนนอนสบายมากๆเลยอะ
พี่ฟิล์มวันนี้นะโฟกัสว่าเราอะพาเป็ดไปเที่ยวดีไหม
ฮะ ว่าไง ดีเลยโฟกัส
พาเป็ดไปวิ่งเล่นไง
จะพาเป็ดเนี่ยไปชมวัดโลกของเราเนี่ยสวยงามขนาดไหนจะพาไปเดินเล่นพาไปวิ่งเล่นพาไปปั่นจักรยาน
ได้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 
โอเคโอ้ย
เป็ดตื่นได้แล้วเดี๋ยววันนี้พาไปวิ่งเล่นนะ
โอ้ย โอ้ยดูหน้าเป็ดตอนตื่นนอนดิ
พาไปวิ่งเล่นเหรอ
แบบว่า ไม่ไหวเลยเนี่ย
ไปสิ
เฮ้ยลงมาเร็วเป็ด
โอเค มาลงมาลงมา
ไปอยากไปวิ่งเล่น
ลูกไหวไหมเนี่ย
ลูกไหวไหมเป็ดอุ้ย
โอ้ยเพิ่งตื่นด้วยเพิ่งตื่น
เฮ้ยเอาเอาอีกมาเดี๋ยวเราถือให้ก่อนนะ
เป็นไงเตียงนุ่มไหมเตียงของชาวโลก
อู้ นุ่มมากๆเลย
ชาวโลก
เอาเอาเอาลงมาแล้วระวังร่วงนะเป็ด ค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้ยบิดบิดใหญ่บิดใหญ่อ่าเป็นไงโอ้
เป็นไงเป็ดนอนสบายไหมนี่นี่อ่ะ Pop It
สบายมากๆเลย ขอบใจมากเลยนะ
อืมโอเคพร้อมยังพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปเร็ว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 
ไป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 
ไปกันเลย โหที่นี่กว้างจังเลย
นี่เป็ดถึงแล้วนะไป่ะเราไปวิ่งเล่นกันดีกว่า
โอ้
ไปไปวิ่งกันไปวิ่งกัน
ไปโฟกัสไม่เล่นกันเอาไปรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไปสิไปสิไปอยากไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปไหนไปไหน ไปไปไหนเอารอด้วยรอด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
ลา น่าจริงก็ตาม
อะไร
โฟกัสว่านะเราอะมาหาแผนแกล้งเป็ดกันดีกว่าเดี๋ยวเราอะ
ลาลาลา
จะมาแย่ง Pop It จากมือเป็ด
รอ
ดีไหม
จะดีเหรอ เอาไปแล้วแย่งแล้ว เอาเอาเอาไปเอาคืนแล้วเอาไปโฟกัส
เอาคืนมา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่าอย่าเอาไปไปโฟกัส
เอามานี่ เอามานี่สิ เอาคืน
อ่ะเอาไป
เอามานี่ เอามาคืน
โอ้พี่ฟิล์ม โฟกัสว่านะเป็ดอะน่าจะชอบ
อะไร
Pop It มากเลยพี่ฟิล์มดูสิได้ Pop It คือแล้วกอดแน่นเลยอะ
นั่นสิ ใช่โฟกัส
นี่เธอแกล้งเราเหรอเนี่ย
เราชอบเล่นแหละ
ได้มาแล้ว Pop It
พี่ฟิล์มเป็ดงั้นเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่ามาเร็วมาเร็ว
ไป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 
ไปเร็วเป็ดไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พาไปไปด้วยพาไปไปด้วย
พาเป็ดไปหน่อยสิ
ไปไปไป
ไปตรงนู้นเหรอได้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  กันไปกัน โอ้โห
เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
อากาศดีมากเลยื
อ
เป็ดชอบ
ม
แข่งหรือเปล่าพี่เฟร
จักรยานแบบนี้
เฮ้ยแข่งอะไรเนี่ย
ม
เร็วอีกเร็วอีกสนุกจังเลยสนุกจังเลยลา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  สนุกจังเลย เอาเร็วกว่านี้
ไปเลยพี่ฟิล์ม
ไปแล
ตาเป็ด้ขี่สกูตเตอร์บ้างนะ
ว ขี่ได้ไหมเจ้าเป็ด โอ้โหเจ้าเป็ด
เยอะมาก
ขี่ไปด้วยแล้วก็ถือ pop it ไปด้วยเนี่ย
โอ้
อืม
โอ
เฮ้ยพี่ฟิล์มขับ
้
อะไรลาเป็ดด้วยสิ
ดีๆพี่ฟิล์ม
อู้สนุกจังเลยลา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 
โอ้ เยโอ้เยโอ้โอเย
ไม่ใช่พี่ฟิล์ม
สกูตเตอร์นี่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย จะถึงได้
ไปเจ้าเป็ด
วู้ เป็ดแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
ว้า ว ลาเป็ดด้วยสิลาเป็ดด้วย อู้ ลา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 
พี่ฟิล์ม
ว่าไงโฟกัสหื
พี่ฟิล์มร้อนไหมอ่ะ
โอ้ยร้อนดิ
เป็ดร้อนไหม
ร้อนสิร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อนเหมือนกันอืม
มากๆเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยงั้นโฟกัสว่าเราไปซื้อไอติมมากินกันไหมพี่ฟิล์ม
เฮ้ยดีเลยดีเลย
เอาสิโฟกัสก็ดีนะ
ได้แต่งั้นเดี๋ยวพี่ฟิล์มนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
ประหยัด โอเคโอเค
ได้ได้ได้งั้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน ก็นั่งรอแถวนี้แล้วกันนะเป็ด
รีบซื้อมา
นี่ยืนรอแถวนี้แหละมันเล่น pop it รอ
โอเคโอเค
นี่โห ชอบจริงๆนะเนี่ยรอโฟกัสก่อนแล้วกัน
อืม ลาลาลา
ใช่ครับ
มาแล้ว
อืม
โอ้ยไปไหนมานานเนี่ยโฟกัส
อุ้ยมาแล้วเหรอไหนไหนไอติ
แห้งเลย
มา
มโอ้
แกะให้เป็ดเลยโฟกัสยังยังกินไม่ได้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 ต้องแกะก่อนต้องแกะก่อน
อ่ะเหรอต้องต้องแกะก่อนเหรอ
นี
โอ่้น่ากินจังเลย
โอเค
โอ้น่ากินมากเลยงั้นเป็ดกินเลยนะ
กินเลยกินเลย อืม อืมอร่อย
อืม
นะชื่นใจไหม
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
เป็นไงเป็ดอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลย
อืม
ยำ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  อืม อืม อร่อย อืม อืมอร่อยมากเลย ยำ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 
หืมกินหมดแล้วเป็นไงเป็ดกินหมดหรือยัง
เป็ดกินหมดแล้
โอ้
ว
หมดแล้วพี่ว่ะ
อืมฟิงก็หมดแล้วนะโฟกัสเป็ด
เย็นชื่นใจมากเลยพี่ฟิล์ม
นี่ ใช่ไป
ใช่เย็นชื่นใจมากเลย
นั่งพักเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าโฟกัส
ได้ได้พาเป็ดกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคโอเค
ไป โอ้
เราไปกลับบ้านกันดีกว่า
ลุกไม่ขึ้น ไป
ไปแล้วไปแล้ว
กลับบ้านกัน
เราไปกลับบ้านกัน ลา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  ลาลาลา อืม อืมกด Pop It เล่นดีกว่า เฮ้ย Pop It หายไปไหนอะเอ้า เอ้า อยู่นู่นเอง รีบไปเอาดีกว่า ลาลา ฮะ Pop It อยู่นี่นี่เอง เจอแล้ว อืม เจอ Pop It แล้ว ดีใจจังเลย กดต่อดีกว่ากดกดกด เฮ้ย สองคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะ เฮ้ย แย่แล้วเรา โดนทิ้งแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย แย่แล้วเรา งั้น ไปทางนี้ดีกว่า
อืมพี่ฟิล์มวันนี้สนุกมากๆเลยเนาะ
หืม ใช่โฟกัสวันนี้สนุกมาก
เป็ดว่านะอะอะพี่ฟิล์มเป็ดหายไปไหนอะ
เอ้า ไม่รู้ว่าโฟกัส
เมื่อกี้เป็ดยังตามเราอยู่เลยไม่ใช่เหรอพี่ฟิล์ม
นั่นสิเฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
หรือว่าเป็ดจะหายพี่ฟิล์ม
ฟิล์มว่านะเราต้องไปตามหาเป็ด
ได้
ด่วนเลย
พี่ว่าแล้วตอนนี้มันมืดแล้วอะ
ไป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  เป็ด
แถวนี้น่ากลัวจังเลย ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าบอกนะทุกคนทิ้งเราไปหมดแล้วว่ะ โอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ย กลัวจังเลยอะ ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยอะ แย่แล้วเราแล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มนี่เราก็ตามหาเป็ดทั่วเลยนะยังหาเป็ดไม่เจอเลยอะ
ใช่ตรงนี้ก็ไม่มีเนี่ย
ใช่พี่ฟิล์ม
เป็ดไปอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสว่าเราไปตามหาตรงนู้นกันไหม
ฮะ เอาสิไป
ไปไปไป